โดยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเครื่องทองน้อย เราได้รับเกียรติจาก ท่านภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะให้เกียรติเป็น กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านภาสกรนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงรายการเฉลิมฉลอง แด่พระเจ้าพรหมมหาราชมหาราชองค์แรกของประเทศไทยนะและเป็น มหาราชคู่บ้าน
เทียนลิ่มที่สี่คุณกนกศรีวิชัยนันท์ท่านปลัดจังหวัดเชียง
พา จะมีท้าวทัตระนะเป็นผู้ปกพันขาดไม่ได้ก็คือทิศด้านล่างก็คือด้านแม่ ครับในตอนนี้ท่านดรสมไทยวงศ์เจริญได้จุดเทียนของพระแม่ธรณี เมื่อท่านจุด
นาปาราจิตาทิโสทิสาปรายันติวิทุนำพรมไหลหลังทั้งตัวพยามารอยู่บ่ได้ลดไปเปปังโดยเตชะกำลังแห่งสหายตนองอาจคืออธิราชร่วงรามคำแหง กับแสงงามเมืองแถมเล่าที่ลาเกสีสโตยถากังคาโสตังปวัตติธรณีสิกุตราพิธานา ตนเป็นใหญ่แก่พญากุมพันตั้งหลายตนปกปักหาสาจัตหาจนปกปักหาสาติสาวติงสา ไปต่ำใต้ไม้มีเต้าวรุณาว่าการนำตนแม่สายก็ดีขอท่านทั้งหลายจงมีธรรมะเมตตาภวันตุเต ยะเทวาสเพเทวาสทาสุติภวันตุเต
ถวายความเคารพพร้อมท่านประธานในพิธีนะครับ พร้อมกับท่านนายก
ความมีเมตตา ความจริง ความ
สมบูรณ์ความดีความบริสุทธิ์นะครับซึ่งก็คงสัมผัสอากาศหนาวของเมืองเหนือเราได้อย่างเต็มที่ มีการทำงานก็เขียนเอาไว้พูดเด่นของพระอินทร์ด้วย ครับในขั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเราใช้ไม้ในการช่วย สาธุ สาธุ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เกิดความสำเร็จสำลิดผล สาธุ สาธุ สาธุพระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อจะเข้าสู่พิธีถวายตรงหน้าถวายความเคารพ เมื่อที่สุดคำว่าถวายความเคารพสุภาพบุรุษถวายคำนับสุภาพสตรีถอนสายบัวทั้งหมดนั่ง สุภาพบุรุษนั่งผู้บรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าพรหมมหาราชตรงหน้า ถวายความเคารพ หมดนั่ง ถวายบังคมคำลบสาม ท่านถวายบังคมค้างไว้สักครู่นะครับเพื่อจะบันทึกภาพ หนึ่งจะมีพิธีในช่วงค่ำประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ร่วมถือคอนโทรลบรรจุน้ำ ทุ่มนะครับ
ทุ่มเนาะเจ้าได้เจ้า
ทุ่มเนาะหลังจากการแสดงเซตจากมนตรีตำบลแม่สาย
เจ้า
เป็นเหรียญมินิ